เชื่อว่าคนฟุตบอลไม่น้อยน่าจะเคยเห็นภาพถ่ายใบนี้ผ่านตากันมาบ้างในโซเชียลใช่ครับนี่คือภาพในตำนานสุดโด่งดังของจอห์นกุยเดติเด็กชายชาวสวีเดนผู้ยืนถ่ายรูปร่วมกับเพื่อนๆชาวเคนยาเมื่อหลายปีก่อนกุยเดติเล่าว่าเมื่ออายุได้สามขวบพ่อของเขาต้องไปเป็นครูสอนหนังสือที่เคนยาเขาจึงต้องย้ายตามคุณพ่อไปใช้ชีวิตวัยเด็กที่นั่นด้วย แน่นอนจากสวีเดนสู่เคนยาทุกอย่างเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่จะโรงเรียนเพื่อนฝูงวัฒนธรรมวิถีชีวิตกุยเดติต้องเรียนรู้ปรับตัวให้ได้ หากแต่มีสิ่งหนึ่งทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นสิ่งนั้นคือฟุตบอลครับหลังย้ายไปเคนยาไม่นานกุยเดติก็ได้โอกาสเข้าร่วมอิมพาลาบรอมมาบอยส์สถาบันสอนวิชาลูกหนังในไนโรบีแม้จะมีสถานะเป็นเด็กใหม่แปลกหน้าไม่ใช่คนท้องถิ่นแต่ที่แห่งนั้นกุยเดติได้ทั้งเพื่อนได้ทั้ง skill ฟุตบอลไปพร้อมกันถึงตรงนี้นานวันเข้าเจ้าหนูจากสวีเดนก็เริ่มผูกพันและกลายเป็นส่วนหนึ่งจอห์นกุยเดติเล่าว่าบางครั้งแม้จะไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอาหารแต่ทุกๆวันเราก็หัวเราะมีความสุขกันได้ผมอยากขอบคุณพวกเขาผมรักผู้คนที่นั่น อย่างไรก็ตามมีพบย่อมมีจากครับวินาทีผ่านไปทุกวันจอห์นกุยเดติอายุครบสิบขวบและมันถึงเวลาที่เขาต้องย้ายกลับสวีเดนตรงนี้เองกลายเป็นที่มาของภาพถ่ายใบนั้นเพราะก่อนกลับมาตุภูมิบ้านเกิดกุยเดติไม่ลืมถ่ายรูปร่วมกับเพื่อนๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกโอเคแม้ในภาพจะไม่มีเด็กคนไหนเติบโตมาเป็นนักฟุตบอลระดับซุปตาชื่อก้องโลกแต่สิ่งที่ทำให้ภาพถ่ายใบนี้ทรงพลังคือการรวมตัวกันของเด็กหนุ่มที่ไม่มีกำแพงเชื้อชาติไม่มีข้อจำกัดเรื่องสีผิวศาสนาไม่มีจนรวยไม่มีสูงต่ำดำขาวจะมีก็เพียงเด็กๆรุ่นราวคราวเดียวกันยี่สิบกว่าคนยืนถอดเสื้อโดยมีลูกฟุตบอลตั้งอยู่ข้างหน้าและเสาประตูตั้งงานอยู่เบื้องหลังเสมือนว่าสิ่งเหล่านั้นคือเครื่องหล่อหลอมมิตรภาพระหว่างพวกเขา เอาล่ะตัดกลับมาที่จอห์นกุยเดติหลังโบกมือลาไนโรบีมุ่งหน้าสู่สต็อกโฮล์มเจ้าหนูนี่ก็ต่อยอดเล่นฟุตบอลกับ ไอ เอฟ บอมมาปอคาน่าสโมสรในบ้านเกิดกุยเดติเติบโตเป็นนักเตะอาชีพตามที่เขาใฝ่ฝันหากไล่เรียงเส้นทางลูกหนังเจ้าตัวถือเป็นแข้งพเนจรคนหนึ่งเลยครับนับรวบยอดทั้งที่แบบยืมตัวและเซ็นขาดกุยเดติชีพจรลงเท้ามากว่าสิบสโมสรเอาที่เด่นๆก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เซลตาบิโกเซลติกอาลาเบสก่อนปัจจุบันจะกลับมาสังกัด เอ ไอ เค โซนาสโมสรในลีกสวีเดนสลับไปพัดทีมชาติเห็นแบบนี้หมอนี่เคยติดทัพไวกิ้งชุดลุยบอลโลก สองพันสิบแปด ที่รัสเซียมาแล้ว มองย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นที่เคนยาต้องบอกว่ากุยเดติมาไกลเหมือนกันนะทุกวันนี้เจ้าตัวอายุอานาม สามสิบ ปีเต็มที่กลายเป็นโมเมนต์ฮิวความรู้สึกคือไม่กี่วันก่อนกุยเดติออกเดินทางกลับไปเคนยาเพื่อหวนคิดถึงวันวานและตามหาเพื่อนๆในภาพอีกครั้ง แน่นอนภาพถ่ายใบนั้นผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วหลายสิ่งแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลาทว่าสิ่งหนึ่งไม่เปลี่ยนตามสิ่งนั้นคือมิตรภาพยังคงเหมือนเดิมครับแม้จะติดต่อตามตัวกันไม่ครบและเอาเท่าที่ได้หากแต่การเจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ได้นั่งรำลึกความหลังด้วยกันยังไงก็มีความหมายเสมอ กุยเดติถ่ายรูปร่วมกับเพื่อนๆอีกครั้งในวันที่ทุกคนเติบโตเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว ครบรอบ ยี่สิบ ปีกับผู้คนที่มีส่วนสำคัญในการหล่อหลอมให้ผมเป็นผมอย่างทุกวันนี้ ขอบคุณสิ่งที่พวกคุณมอบให้ผม ขอบคุณที่เราได้เจอกันในอีก ยี่สิบ ปีต่อมา จอห์น กุยเดตติกล่าวด้วยรอยยิ้ม และนี่คือเรื่องราวภาพในตำนาน เจอกันอีกที ยี่สิบ ปีนะเพื่อน